คนเยอะมาก
คนเยอะมากทุกคนไปเดินงาน Pet Expo วันสุดท้ายกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศว่าวันนี้มีของอะไรกันบ้าง คนที่มาไม่ได้ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินแบบจุกๆ หลายคนพาหมาแมวมาเยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่หมาแมว พี่งูอะไรก็มาครบ <laughs> เข้ามาเราจะเจอบูธ Happy Boss ปะเตะตากางเกงน่ารักมาก เป็นอาหารเม็ดแหลกมีขนมแมวเลียใดๆซ้ายมือก็จะเจอบูธโอกิโกะนะคะ
เดี๋ยว
ก็จะมีพวกอาหารเปียก พวกทรายโอกิโกะเฮนก็ใช้มาหลายตัวเลยนะ ตัวนี้ชอบที่สุด อันนี้ใช้ดีมาก มาเดี๋ยวเฮนพาเดินตั้งแต่ซ้ายสุดเลยนะคะ มาไล่ๆกัน บูธนี้ยังไม่เปิด <laughs> เฮ้ยแต่ packaging น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่มีภาษาไทยเลยนะ
อันนี้บูธนี้ที่เราได้ยินภาษาจีนเมื่อวานปะน่าจะเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เนื้อตะภาพ
อะไรนะ
ตะภาพ
เนื้อตะภาพคืออะไร ก็คือตัวนี้ปะ
นะฮะ
เฮ้ย นี่นะคะราคา Ultra Holistic นะ โอ้เดี๋ยวนี้มันแบบคำมันเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาหารสัตว์ Ultra Holistic Functional Grade นะคะ เนื้อสดและส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติ 90% สูตรแมวเนื้อตะภาพ 2 กิโล 1,380 บาท
ส่วนผสมดีอ่ะ38%แล้วก็แบบโอ้โหดูโปรตีนเนี่ยจัดเลย
โปรตีนเหรอ เนี่ย packaging อันนี้จะเป็นร้าน Pearl Craft นะคะ ก็จะเป็นพวก accessory พวกแนว aesthetic ใดๆ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ feel เอามาติดกับปลอกคออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องซื้อปลอกคอไปก่อนใช่ไหม อันนี้น่ารัก เหมือนเขาถักเองเลยป้าไม่แน่ใจ อันละ 250 บาทเองทุกคน ใครใช้ AirTag ก็เอา AirTag มาห้อยได้ด้วย เป็น AirTag Pouch นะคะ 270 บาท มีอันนี้ด้วย อันนี้น่ารัก Cat Face Charm อันนี้ก็จะใส่ charm ได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแนวแบบอะคริลิกอันเนาะ แต่ว่านี้เป็นงานผ้านะคะ สวยเหมือนกัน เนี่ยเมื่อวานมองอันนี้ไว้ <laughs> ที่นอนดูผ้าปูอะไปดูกันปะอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจให้แบบแค่วางพื้นแล้วให้แมวนอนหรือเปล่าอะแต่มันน่ารักมากเลยนะ
เออ
ดูสิ เป็น feel แบบที่นอนแล้วก็เห็นอันนี้ด้วย เป็น feel กระเป๋า เนี่ยน่ารักเลยดูดิ เป็นที่นอนแบบลูกคุณนิดนึงอะ
อ๋อมันบอกว่าเป็น stroller support ใส่รถเข็น
อ๋อเห็นไหมที่ใส่รถเข็นจริงๆด้วยแก มันคือ accessory รถเข็นนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะที่เขามี ในโปรในงานก็จะเป็น1แถม1น่าจะราคาแบบสมเหตุสมผลอะ
990
เออไม่แพง เอาจริงๆนะไม่แพงเลย เพราะว่าคุณภาพงานอะไรมันดีมาก ดูสิเนี่ย การตัดยงตัดเย็บนะคะ ปีนี้พิงพอพอมาออกบูธด้วยนะ เวลาเฮนอาบน้ำให้ลูกแมวเฮนก็ใช้พิงพอพอเหมือนกัน และทุกวันนี้ Product line ก็ออกมาแบบเยอะมากหลาย SKU มาก แต่เข้าไม่ถึงเลยตอนนี้คนเยอะมาก เชื่อไหมนี่ว่ามาตอนแบบ 10 โมงต้นๆน่ะ บางบูธยังเข้าไม่ถึงเลย
ยังไม่
<laughs> เออคนเยอะจริง ดีที่เรามาไว ปีนี้คราฟโบก็มาเหมือนเดิมศาลพระภูมิอะไรเขาขายดีมาก ในงานจะขายที่ 690 บาท ปลอกคออะไรเขาก็ใช้ดีนะ โปรที่งานของเขาก็ลดราคาเหลือ 590 บาท ซื้อ 3 แถม 1 ด้วย
ยังไม่ได้ซื้อ
บูธเนี้ยคืองานดีทุกปีเลยนะ แล้วราคาก็คือแบบมองว่าถูกไปเลยอ่ะ เป็นร้าน Cat Museum เอ้ย The Museum เออใช่ใช่
จะเป็นของน้องแมวที่สามารถแต่งบ้านได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยเห็นไหม
แล้วเราชอบศิลปะเราก็เลยแบบเอาความชอบมาผสมกับการรักแมว
สวยมาก
ขอบคุณมากครับ
โดย เฉพาะอันเนี้ยค่ะ masterpiece มากเลยทุกคนดูทำมือใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ประกอบทำมือเลยจะเป็นงานฝีมือชิ้นเดียวของร้านเราเลยต้องประกอบทีละชิ้นเลยครับเพื่อให้ความแบบมันจะได้มีความโค้งอะไรอย่างงี้ได้ของกระดาษใช่
อ๋อ อู้ อ๋อ อืม แล้วแมวก็จะเป็น <laughs> ก็อดซิลล่าในนั้น
แมวเข้าไปนอนจะเป็นอย่างนี้เลยนี่
ดูดิน่ารักดูสิเนี่ย
น่ารักมากถ้าน้องเข้าไปนอนก็จะเป็นเหมือนแบบโมนาลิซากำลังอุ้มน้องอยู่
<laughs>
นี่
เข้าไปซื้อออนไลน์กันได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาในงาน มีเรืออะไรเต็มไปหมดเลยแก
น้องชอบ
เดี๋ยวสิ มันเป็นงานฝีมือนะคะ นี่เผื่อใครชอบแล้วน่าจะต้องมีคนชอบแนวนี้ ร้านนี้นะคะจะมี freeze dry แต่ที่น่าทึ่งคือ อันเนี้ยเฮนอะลองกับตัวเองที่บ้านนะเมื่อวานซื้อไปแล้วกล่องหนึ่งน้องกินอร่อยเฉยแล้วมันเป็นแบบนกกระทาทั้งตัวทุกคน
คืออันนี้นะคะจะเป็นนกกระทาที่เป็นนกตัวผู้เท่านั้นก็คือในอุตสาหกรรมอาหารนะคะเวลาที่เขาโตพอที่จะสามารถคัดเพศได้แล้วเนี่ยเขาจะเก็บแต่ตัวเมียเพื่อเลี้ยงไว้เพื่อเอาไข่ส่วนตัวผู้ที่ไม่สามารถให้ไข่ได้อะค่ะก็จะถูกคัดทิ้ง
อืม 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 ใช่
แล้วก็กลายเป็น food waste เราก็เลยเอาเขามาทำให้เป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็
อืม น่ะเขาก็ add value ไปนะคะ
ใช่เขาเป็น ชนิดของโปรตีนที่แบบมีประโยชน์มาก
อืมแล้วก็กระตุกความเป็นแบบนักล่าของแมวได้ดีมาก
ๆเป็นนักล่า
อันนี้บอกเลยนะว่าน้องกินอร่อยจริงๆนะคะ เห็นซื้อไปแล้วเมื่อวาน เนี่ยดีมากทุกคน แล้วก็จะมีพวกแบบหัวใจเป็ดอะไรอย่างเงี้ย เอาไปลองหมดแล้วคือแมวชอบมาก แล้วก็มีน้ำยาล้างจานด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ลองเลย ส่วนบูธนี้นะคะ ข้างๆกันก็จะเป็นโปรไบโอติก
โปรไบโอติกนะคะมันจะเป็นรูปแบบผงโรยบนอาหาร แต่โพสไบโอติกจะทำมาเป็นรูปแบบของซองเลีย
ค่ะ ซองเลีย
ซึ่งข้อดีคือมันทนความร้อนได้แล้วมันสามารถดูดซึมในร่างกายได้ทันที
อืม
แล้วก็ได้เรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยกินง่ายมากฉีกซองแล้วก็ทานได้เลย
อันนี้เฮงก็เคยให้น้องหมาลองแล้วชอบมาก ใช่ล็อกเก็ตชอบอันนี้มาก แล้วก็น้องแมวก็กินใช่
อันนี้น้องแมวค่ะ นี่ตัวใหม่เลยค่ะคุณแม่
เอาตัวใหม่ อ๋อที่ฉีด
ฉีดพรีไบโอติกเป็นพรีไบโอติกสเปรย์ค่ะ
สเปรย์
ฉีดบนหน้า
<laughs> นี่
ก็ลองคุยกัน
เมียว แมวของแท้ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธมิจิโนะกุฟาร์มนะคะ น่าจะเป็นเนื้อม้าแน่ๆเลยนะ
อันนี้มีเนื้อจิงโจ้ค่ะ
กินได้แค่น้องหมาเหรอคะ
น้องแมวทานได้เหมือนกันค่ะนี่
อ๋อน้องแมวทานได้
อันนี้จะฮิตในน้องแมวค่ะ
โอ้ย จิงโจ้ อ๋อ อันนี้เป็นปลาอะไรนะคะ
ปลาคิบินาโกะค่ะเหมือนปลาเงิน
เออ ใช่ หน้าตาเหมือนเนาะ เอ้ย อันเนี้ยน่าจะกินอร่อยอ่ะ บีบโรยลงข้าวอะไรอย่างงี้
แซ่บ อันนี้เป็นทูน่าค่ะ
ทูน่า โห ดูเนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ วันนี้อดให้ดูเนื้อม้านะ
แบรนด์เยอรมันชอบใช้
ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นจิงโจ้นะคะจะเริ่มที่390 บาท
จะนำเข้ามานะเพื่อนๆ แต่ราคาไม่แพงเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นพัน <laughs> นำเข้ามาทั้งห่อเลยไม่มีการ process อะไรที่ไทยอีกทีนึง คือมาที่ไทยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในราคา 390 บาท เผื่อใครอยากให้ไปลองนะคะ ร้านนี้นึกว่ามาเปิดร้านในฮอลล์นะคะ โยโย่เพชรน่ารักอ่ะทำไมเขาทำ packaging น่ารักจัง จำกัด 1 ชิ้นต่อท่านได้ 59 บาท ขอบคุณค่ะ
ผ้าเปียก 8ชิ้น
ได้ผ้าเปียกเห็นไหมเอ้ยเนี่ยเห็นคนซื้ออันนี้เยอะมาก Cleaning Globe อะไรเนี่ย เออรู้แล้วว่าแบรนด์ชื่ออะไรเนาะ เขียนเต็มไปหมดโยโย่โยโย <laughs> ปีนี้พิปเปอร์ก็มานะคะ เห็นก็เป็นลูกค้าประจำของเขาโอ้ 1 แถม1เออ
นะครับ 1 แถม 1 ถูกมาใน Shopee นะ
ยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่เห็นแล้วมาเห็นในงานนะ เพิ่งรู้ว่าพิปเปอร์มันมีแบบที่ล้างตัวล้างแชมพูครีมนวดอะไรงี้ด้วย
อันนี้เป็นสเปรย์อเนกประสงค์
แล้วก็อุ๊ยอัน ใช่อันนี้อุ๊ยอันนี้น่าลองมากเป็น anti bacterial นะคะพี่เขาบอกใช้กับหมาแมวได้ระวังเรื่องหินอ่อนก็พอสมมติถ้า
หินอ่อน
ที่บ้านใครมีหินอ่อนเยอะก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ จัดไปแล้ว1อันนะฮะ เพราะว่า100กว่าบาทเอง เอาไปฉีดล้างห้องน้ำแมวที่ตักทรายแมวอะไรเงี้ย เพราะว่าเฮนล้างที่ตักทรายแมวทุกวันนะคะ เห็นว่าวันนี้น่าจะซื้อของไม่เยอะเท่าไหร่คิดว่านะ
เมื่อวานซื้อมาเยอะแล้ว
ไม่เยอะแล้วเมื่อวานอะไรไม่ได้ซื้อเลย ปีนี้ก็มานะคะ นมน้องแมวนมลูกแมวนะคะ ได้ Special Discount ด้วย นม KMR ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยน packaging แล้วเรียบร้อยนะคะ มีเฟริเวด้วย เฟริเวราคาดีไหมไปดูก่อน ตัวนี้เป็นฟีโรโมนสังเคราะห์นะคะ ปรับอารมณ์น้องแมวช่วยได้จริงนะ เฮนก็ชอบใช้นะคะ อันนี้ที่เห็นออนไลน์อ่ะโดนยิง ad ใส่ น่าจะเป็นปรับอุณหภูมิข้างในได้อ่ะ feel เหมือนให้น้องนอนเย็นๆนะคะ ปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันต้องเสียบปลั๊กนะ
จะเป็นแผ่นความเย็น
ความเย็นจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เย็นได้มากกว่านี้ไหมคะ
เย็นได้มากกว่านี้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราปรับ
อ๋อ ตอนนี้ราคา 5,300 นะคะในงาน น่าสนใจดี ฮาฟติกมาด้วยนะคะปีนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ ขอบอกทุกคนก่อนว่าอันเนี้ยใช้ดีมาก เห็นอะแบบหยิบสุ่มๆมาจาก pet shop ใช่ปะเช็ดได้ทั้งตา ทั้งสิวแมว ทั้งหูอะไรเงี้ย ได้หมดเลยนะ แล้วมันเช็ดคราบแบบหนาๆ ออกได้ง่ายมากตัวนี้ แล้วก็ราคาไม่แพง
ขอลองอันนี้อยากรู้ว่าดังไหม
แรงปะ โอ๊ย เบียร์ไปฟาดหน้าพี่เขา อุ๊ย ขอโทษค่ะ คือลมมันแรงมากจนป้ายอะไรคว่ำหมด เนี่ยจะบอกว่าเฮนอะรีวิวรุ่นเนี้ยไปบ่อยมาก แล้วคนก็ซื้อตามเยอะมาก แล้วเขาก็ออกมาใหม่ แล้วลมก็แรงจริง
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
4,700
4,700 แล้วก็น้ำยาเช็ดพื้นอันเนี้ยเฮนก็เพิ่งสั่งออนไลน์มา แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะคะ อันนี้ก็น่าลองมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนน้ำยาถูพื้นใช่ไหมที่ไม่ต้องล้างด้วยน้ำเปล่าตาม ปลอดภัยกับน้องหมาน้องแมวนะคะ ในงานก็จะอยู่ที่ 390 บาท แล้วก็มีบาล์มด้วยนะคะ
เสียงมันวีดไปไหน
เป็นบาล์มไว้ ทาอุ้งเท้าน้องแมวอะไรอย่างนี้ นี่เป็นบูธคริสคริสเตนเซนนะคะ แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าปีที่แล้วนะ มาแล้วค่ะ Top Cat แชมพู Top Cat อยู่ตรงนู้น แล้วก็หวีอุ้ย013 มาแล้วปะใช่
013 ของคริสเตนเซน
อ๋อ อันนี้ของคริสเตนเซนอุ้ยอันนี้ใช้ดีมาก เนี่ย ชอบใช้มากทุกคน คือขนสั้นขนยาวเอาจริงใช้ได้หมดเลย มันเป็นซี่แบบยาวกับสั้นสลับกันใช่ปะมันทำให้กวาดพวกขนที่มันแบบกองกองตายๆข้างในอะออกง่ายมาก แล้วก็ไม่เจ็บด้วย
ซื้อหวีมาหลายหมื่นอันเนี้ยดีสุด
เออ รู้สึกว่าอันเนี้ย feeling การหวีอะดีสุด แล้วก็คนซื้อตามไปอะคือชอบกันหมดเลย แมวยอมให้หวีกันหมดเลย
ลดเหลือ3,200
แต่ถ้าเป็น feel แบบ Ragdoll แนะนำให้อันใช้อันใหญ่กว่านั้น
พวก Ragdoll
มันจะง่ายกว่าเห็นปะใช้ดีมากทุกคนเนี่ยบอกตรงๆว่าแบบไปอุดหนุนคริสคริสเวนเซนได้นะคะ
ขนาดมันจะ
อันเนี้ยใช้ดีมาก ปีนี้ก็ของแจกเยอะมากนะคะบูธ
ใช่
VF Core
ปีนี้เปิดตัวสีใหม่ด้วยนะคะคุณแม้
โอ
่
สีอันนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
อันนี้ช่วยเรื่องเพิ่มมวลกล้ามเนื้อค่ะ
โอ้โห
เป็นสูตร amino acid จำเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูสัตว์ป่วยได้ด้วยค่ะ
มา
สูตรใหม่นี้จัดจำหน่ายช่วงเดือนกรกฎานะคะ แต่ว่าเรามาโปรโมทตอนงาน Pet Expo ค่ะ
<laughs> ตอนนี้มี10สีแล้วนะคะ เขาว่างั้นเยอะมาก แล้วก็มีพี่นนท์เป็นพรีเซนเตอร์ เฮ้ได้ฟรีแล้วลงทะเบียน <laughs> ของฟรีของฟรีขอบคุณค่ะ นี่เป็นบูธคานิว่านะคะ ตอนนี้ก็มีหลายสูตรมานะคะ อาหารเม็ดคานิว่า มางาน Pet Expo ก็ได้ฟังเพลงนะคะ แบรนด์พอลดี้ Kelly and Co นะคะ ปีนี้
กัดกันแล้ว
คุยกันดีๆ ลูก <laughs> Kelly and Co ปีนี้ก็ของเยอะ เหมือนเดิม อันนี้เป็น diffuser ที่เขาออกแบบมาเพื่อน้องแมวเหรอ ราคา 600 บาท 680 บาท เออ น่าลองมากจริงๆ
เนี่ย
เราก็อยากจะรู้แหละว่า ทำมาจากอะไรอะบ้าด้วยเรื่องน้ำหอมนี่ก็แอบกลัวนิดนึง แต่เอาจริงๆ เป็น product ที่น่าสนใจมากเลยนะ อันนี้ปีที่แล้วซื้อไปน้องก็ชอบมาก
แล้วนี่รถใหม่ตอกก็ได้
เหรอ เอ้ย มีรสจระเข้มาใหม่ด้วยนะคะ เป็น patty มันจะเป็นชิ้นกลมๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ในงานจะอยู่ที่ 690 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เอารสเนื้อจระเข้ไปลอง เขาแยกเป็นของน้องหมาน้องแมวเลยอะแล้วเราเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวทำไงอะ
เกตภูเก็ต หอมนะ
ไม่หอมอ่ะ อันนี้มันออกแนว หวานๆนิดนึง ส่วนของน้องแมวก็จะกลิ่นไม่เหมือนกัน ของน้องแมวหอมกว่า อยากรู้ว่ามันปลอดภัยกับแมวจริงๆไหม
ว่าไอตัวน้ำหอมอะค่ะมันเป็นน้ำหอมเป็นหัว100%คือเราไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์หรือว่าตัวสารเร่งน้ำหอมระเหยจริงๆที่น้องแพ้น้ำหอมหรือว่าแพ้เวลาที่เราได้กลิ่นอะเพราะว่าในนั้นอะจมูกเขาอะค่ะจะรับกลิ่นได้ดีกว่าเราอะ4 เท่ากลิ่นที่เขาได้อะคือพวกสเปรย์แอลกอฮอล์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาแสบจมูก
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ส่วนลด 100
ได้มา 2ถุง ได้ส่วนลด100แล้วก็ได้ของแถมด้วย ปีหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็ซื้ออะไรก็เก็บใบเสร็จไว้ด้วย เพราะว่ามันจะสะสมยอดไปแลกของหน้างานได้นะคะ บูธออริเจนนะคะ เอาผ้ามาฝากสำหรับแฟนๆออริเจน สูตรใหม่ๆเข้ามาเต็มไปหมดเลย จะพาไปดู เฮนเคยลอง Guardian 8 ไปแล้ว มีทั้งตัวที่กินบ้างไม่กินบ้าง ราคาโอเคอยู่นะคะ เฮนเตะตากับอันนี้มากกว่า สวยมาก ดูดิ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นชามที่กำลัง develop อยู่ครับผม แต่ว่าตัวที่ออกใหม่ปีนี้ครับ
อ๋อ
จะเป็นรุ่นนี้ครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่สามารถพับได้
อ๋อ
เป็นขาชามนะทุกคนที่มันสามารถแบบพับเก็บได้ จริงๆเหมาะกับบ้านที่แบบชอบพาน้องหมาน้องแมวเดินทางก็จะเหมาะเหมือนกันนะ มันเหลือแค่นี้เองทุกคน จากอันนี้นะคะ พับเหลือแค่นั้นได้ เนี่ยดูดิสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่มีทั้งหมด3ไซส์ครับ
สวยมาก
อันนี้เป็นรุ่นที่กำลัง
อันนี้สวยมาก
พัฒนาครับผมกำลังจะออกครับ ได้รับ pain point มาว่าตัวเนี้ยครับ ชามบางทีมันเล็กเกินไป ตัวเนี้ยครับ
อ๋อ
เราเลยทำ
อ๋อขยายได้
ใช่สามารถขยายได้เป็นอีกไซส์หนึ่งครับ
อ๋อ
แล้วก็ใส่เป็นชามอันนี้ได้ครับ
อ๋อ โอเค
คนอาจจะคิดว่าแบบมันไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแข็งแรงมากนะครับกดไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขยับเลย
ค่ะ มันแข็งแรงน่ารักมาก ร้านฮอลดี้นะคะ น่ารักมากนะ ดูทำมาจากความตั้งใจเลย เอาน้องไปไหน <laughs> นี่เป็น slow feeder แมวเริ่มหันมาใช้ slow feeder กันแล้ว <laughs> ถ้าน้องแมวมันก็จะเหมาะกับอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ามันเริ่มหนาแบบนี้น้องหมาก็จะเหมาะกว่านะคะ อุ้ยน่ารักดูสิ 350 บาทนะคะ ไม่แพงวัสดุดีเลย เหมือนรู้สึกว่าเฮนจะเคยซื้อแบรนด์นี้มั้ง อันนี้อะไรอ่ะว้าว
วัว
หูวัว ใครกินได้อ่ะ
ล็อกเก็ต
ราคาไม่แพงทุกคนหลักร้อย เอาไปให้น้องหมาแทะเล่นได้นะคะ ซีลที่เคยรีวิวไว้ตั้งแต่สมัย 2-3 ปีตอนนี้หาซื้อง่ายแล้ว นมนี้ก็อร่อยมากเลยนะ แล้วก็มี อาหาร อันนี้เตะตาแพคเกจจิ้งนะคะ น่ารักมาก นี่มีทั้งแชมพูแห้งอะไรอย่างนี้ กลิ่นหอมนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น Chicken in Broth นะ นะคะ
เป็นอาหาร
เป็นอาหารน้องแมว fine dining ค่ะ
น้องแมวเพิ่งเปิดตัวนะคะทุกคนภายใต้คอนเซปต์ Fine Dining
ดูแพงแต่ราคาไม่แพงอย่าง
เท่าไหร่คะ
หนึ่งกระป๋องค่ะ33 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อ3กระป๋องจะเหลือที่95
อ๋อ
บาทค่ะ
แบรนด์นี้นะคะ อันนี้จะเป็นบูธแมกกาดัมส์นะคะ ดู packaging อันนี้เขาบอกว่าเป็น Complete and Balance เลยนะ
Made in Australia ด้วย
อันนี้นำเข้าเหรอคะ
นำเข้ามาแบบนี้
มาแบบนี้เลยมาจากประเทศอะไรนะคะ
อังกฤษ
อังกฤษเท่าไหร่คะราคา
อังกฤษแต่แบรนด์ออสเตรเลีย
175
โอ้
เนื้อจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเหมือนพอแบบว่าตักเข้าไปข้างในอะค่ะเขาจะเป็น
มันก็จะแตกๆออกมาเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะเดี๋ยวลองแซลมอนก็ได้
มันจะเป็นก้อนใช่มันจะ
แซลมอนด้วยแล้วก็ไก่ด้วย เอาไปสักนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามีขายออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Shopee Lazada หรือว่าใน IG หรือว่าไลน์ก็ได้ค่ะ
โอเค เค
ถ้าเกิดสั่งใน IG กับไลน์จะส่งฟรีค่ะ
นี่ มีออนไลน์นะคะ ถ้าเดี๋ยวน้องถูกใจเดี๋ยวเฮนก็จะไปสั่งต่อ จริงๆเดี๋ยวนี้ packaging อ่ะกลับมาเป็นแบบ basic มันก็สวยนะ ไม่ต้องแบบอะไรเยอะอ่ะ มันก็เห็นไหมสบายตาเนาะ ของน้องแมวก็มี อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ทำมาจากแมลง เป็นอาหารน้องแมวนะคะ ก็เห็นหลายๆคนกินนะ แบรนด์นี้หาซื้อง่ายและ อันนี้เป็นแบรนด์ในเครือพาซาย่านะคะ เป็นแผ่นรองนอน
ตัวนี้เป็น Limited Edition นะคะจำหน่ายเฉพาะในงานเท่านั้น
ดูหน้าน้อง
ลูกค้าถ่าย
<laughs> แต่ว่าจะมีผ้าปูที่นอนที่ขายตลอด ผ้าปูไม่ติดขนสัตว์เฮ้ยแต่นุ่มมากเบียร์ลองจับดูดิ
มันเย็นครับมันลื่น
เย็นแล้วก็นุ่ม นุ่มลื่นเย็นนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ นี่ ที่โกนขนอุ้งเท้า ราคาเอาเรื่อง ปีนี้เขามีบูธเป็นของตัวเองแล้วนะ อันที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือ แปรงสีฟันน้องแมว ในงานเขาก็จะ1แถม1ด้วย ออนคลิปก็เหมือนเวลาใส่ในสายจูง
อ๋อเนี่ย
แล้วมันก็จะสะท้อนแสงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ป้องกันแมลงค่ะ
นี่
แล้วก็เรืองแสงด้วย
อ๋อ
แต่อันนี้ดีที่สุดที่เคยใช้มา
อันนี้ใช้ดีดีดี เขาเรียกว่าหัวแปรงอ่ะ มันไม่คมเว้ย แต่ว่าแปรงสีฟันแมวอ่ะ เปลี่ยนบ่อยกว่าแปรงสีฟันคนอีก เพราะว่ามันบานง่ายนะคะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆอยู่แล้วเพื่อความสะอาด
3ไซส์ค่ะ
เมื่อก่อนมีแค่สองนะตอนนี้หนึ่ง
ใช่มีมาใหม่
จริงๆ อันเนี้ยเหมาะกับแมวสุดนะ เนี่ยอันขวามืออะทุกคนดีสุด แต่ว่าต้องเน้นเปลี่ยนบ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันบานง่ายอยู่แต่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ของเขามันคุณภาพดีอยู่ แล้วก็มีที่เช็ดตรงเช็ดตา ยาสีฟันอะไรเขาก็ขายนะ นี่ เห็นราคาป่ะเบียร์500เห็นเพิ่งซื้อมาแบบ 2,000นะในงาน 500 มันใช้ดีอยู่นะ เดี๋ยวเห็นว่ากำลังจะทำรีวิวเลย เพราะเพิ่งซื้อมา แต่แบบราคาดีไปปะวะ อันนี้เป็นแบบเปิด ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันจะมีช่องให้ใส่น้ำแข็งเย็น มันจะทำให้อาหารเปียกสด อยู่ที่บูธไลฟ์เมดแล้วนะฮะ มาตามหาลูกชายเขาเอามาห้อยบนหลังคาเนี่ยไม่กลับบ้านสักที พี่แบงเกอร์กับพี่โบเขายืนคู่กันแหละ เห็นไหม มีความสุข นี้เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเลีย จริงๆกินได้ทั้งหมาทั้งแมวเลย คือเฮนชอบตรงที่มันแบบ คือบอกชัดอะว่าช่วยอะไร อย่างเช่นอันเนี้ยช่วยดูแลไต อันนี้ช่วยดูแลระบบทางเดินปัสสาวะ อันนี้ตอนบัมเบิลเป็นนิ่วก็ให้ตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้ดูแลตับ อันนี้ปราบเซียนเพราะว่าใส่ milk thistle มา คือมันค่อนข้างขมนะ แมวกินแล้วจะขม แต่ว่าได้ยินมาว่าเขาปรับสูตรนานอยู่ แมวกินได้นะ ไม่ได้ถึงกับว่าอุ้ยไม่อร่อย ส่วนนี้เป็นบำรุงเลือดนะคะ จริงๆมันมีสูตรเสริมภูมิด้วยนะ อันเนี้ยมันดีตรงที่มีไลซีนแล้วก็เบต้ากลูแคนด้วยนะคะ มันก็จะช่วยเสริมภูมิได้แบบดีมาก แล้วก็ add L-tryptophan มาด้วย นี่มันมี 6 กลิ่นนะ กลิ่นที่เฮนชอบอาจจะเป็นกลิ่นหญ้า เอามาผสมกับกลิ่น original แต่ตอนนี้ในงานมันขายหมดแล้ว จริงๆ กลิ่นเนี้ยก็โอมากเลยนะ กลิ่นป่าอะไรสักอย่างอะตอนแรกคิดว่ามันกลิ่นแรงไป แต่ว่าใช้ไปอะข้อดีของมันคือเก็บกลิ่นดีมาก คือกลิ่นนี้ เลิศมากลองดู อันนี้เราเข้ามาในดง Pet Room อันนี้ไม่ใช่แค่ให้เปิดเล่นๆนะ มันเอาอาหารน้องหมาน้องแมวมาซ่อนในนี้ได้ แล้วก็ให้เขาทำแบบ nose work นะคะ มันคือการแบบว่าให้เขาแบบได้ทำกิจกรรม ได้ดมหาอะไรเงี้ย แล้วก็มีผ้าขนหน
แปรูงอันนี้เมื่อก่อนเราก็ใช้นะ
แปรงนี้เฮนก็เคยใช้ นี่อันนี้ก็เคยใช้
นี่
<laughs> Pet Room มันก็จะแบบสีสันมันก็กิมมิกเนาะ มันกันได้จริงไหมเนี่ย
กันได้
ดูหนักน้อยกว่าลำโพงทั่วไปนะคะ เป็นผ้าแบบเช็ดตัวถุงมือเหรอ
เออใช่
<laughs> อันนี้มาพบกับบูธบัสนะคะ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เปิดตัวอาหารเม็ดตัวใหม่ด้วยนะคะ มีทั้งน้องหมาน้องแมว บูธเขาใหญ่มากปีนี้ ตอนนี้ก็ My Paws ก็มีออกของของตัวเองมาแล้วนะคะ ก็จะมีพวกน้ำยาล้างจาน สเปรย์นะคะทรายแมว เฮนอะลองใช้ตัวน้ำยาล้างจานมาใช้ดีเลยนะ เผื่อคนจะซื้อตามนะคะ ราคาไม่แพงหลักร้อย ส่วนของอย่างอื่นก็จะเป็นรถเข็น900นะคะ
รถเข็น
เผื่อใครอยากพาน้องไปเที่ยว ส่วนข้างในก็จะเป็นโซนเอกลักษณ์ของเขาแหละ คือพวกของ pet shop คอนโดมาเต็มไปหมด ปีนี้เขามียูนิฟอร์มด้วยแหละเห็นไหมชามก็แบบราคาดีเนี่ย
สโนว์ฟีดเดอร์
แค่หลักร้อยเราก็ได้ชามที่มันแบบ สูงขึ้นแล้วนะนี่ ทรายแมวถุงกระดาษน่ารักบูธเขาใหญ่มากเลยนะ นี่เป็นชามน่ารักดีนะสมมติถ้าเราอยากล้างก็ยกแค่ตรงนี้ออกมาเลย จริงๆตอนแรกจะซื้ออันนี้ให้ล็อกเก็ตแต่มันน่าจะสูงไป ราคาดีด้วยนะไม่ถึง 2,000 น่ะ อันนี้ก็ราคาไม่ถึงพันคุ้มมากเลย ถ้าซื้อขวดน้ำไงจะได้สติกเกอร์ด้วย รถเข็นอย่างเท่เทคโนโลยีเดี๋ยวเฮนจะซื้ออันนี้เล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแหละเขาบอกแมวชอบมาก นี่ มันจะเป็นบอลใช่ไหมแล้วก็มี cat dip ข้างในใช่ไหมคะ อ๋อมาทาทาบิเลย มันก็จะฟินง่ายกว่า อันนี้เฮนเอากล่องหนึ่งเครื่องลดความชื้นในหูแมวหมา
บ้านเราจะยอมไหมเนี่ย
ห้องน้ำ ปีนี้สังเกตว่าคนไม่ค่อยมาดูห้องน้ำแมวกันเลยอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม อันนี้เป็นตู้เป่าขนนะคะ ใหญ่มาก นี่เป็น feeder น่ารักเนาะแต่ว่ามันจะครอบหัวแมวไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ดูดีนะเนี่ย อันเนี้ย ก็มีหุ่นยนต์ อันนี้เป็น Pet Companion อีกแล้ว เป็นกล้องที่แบบเป็นเพื่อนน้องแมวได้ จะมีรุ่น 7,000 38,000 แล้วก็มีอันนี้ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดตัวหรือยังนะคะ คอนโดนี้ตอนนี้ก็ฮิตมาก สั่งแล้วให้เขาไปประกอบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่เฮนไม่กล้าซื้อเพราะว่าแมวบ้านเฮนแบบกระโดดอันนี้เกินนะแต่ก่อนคนที่มีอ่ะคือต้องนำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ
อันนี้
ตอนนี้เพทโทโลจีเอามาขายเองแล้ว ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าอยากได้แบบนี้เลยอ่ะคือประมาณ 45,000 บาท อันนี้มีไว้ทำอะไรหรอ
อันนี้เป็น climbing board ครับปีนได้
ข่วนเหรอ
น้องปีนได้
ผิวสัมผัสมันจะเป็นแนวแบบผ้าๆหน่อยนะ ผ้าที่แบบติดขนง่ายๆนิดนึงอ่ะต้องคอยเช็ดนะคะ อันนี้สามารถถอดไปซักได้นะคะแล้วก็จะเป็นที่นอนแบบนี้ มีทั้งที่นอนแบบผ้าแล้วก็แบบหลุม เริ่มต้น 12,400 บาทนะคะ แล้วก็มีแบบครอบด้วย
เขาจะมี ท่อให้
อ่าฮะ
แล้วก็มีอันนี้ให้5 อัน
อ๋อ
12,000
อันนี้จะเป็น feel ของเล่นที่มี catnip ข้างใน
ปีที่แล้วเราซื้อเป็นอีก
ปีที่เราซื้อไอตัวเนี้ย
แต่เราแกก็ทำพัง
แต่อันที่เล็กกว่าแล้วก็พังไปแล้ว นี่จะเป็น feel นี้พี่เบิร์ดเขาชอบเอาแบบที่มันไม่มีหนวด เอาไม่มีขนได้ปะ มันน่าจะดีกว่า อันนี้ไม้ตกแมวแบบล็อกเก็ตคาบเละหมด นี่น่ารักปะ เอาไว้ถ่ายรูป เราเจอ Nosework อีกแล้วทุกคน ปีนี้ LG ก็มานะ เห็นแนะนำเครื่องดูดความชื้นไปกับหลายๆคนมาก เพราะมันดีจริง บ้านเฮนใช้2เครื่องนะคะ แล้วดูดีไซน์เครื่องฟอกอากาศนะ โอ้โห ดูสิ อลังการมาก มาในหมวดเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึง เพอเพชรนะคะ เสื้อผ้าน้องหมาน้องแมว
น่ารักมากใส่ง่ายด้วย
แวะพามาดูน้ำพุรุ่นใหม่นะคะ ของเพชรคิด อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเพชรคิดเลยนะคะ วันนี้นาวีเพชรก็มาเปิดบูธด้วย มาทุกรุ่นเลย
ราคาโหดมากครับพี่ <laughs>
จริงๆ เฮนชอบใช้อันนี้มาก
อันนี้ใส่
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 5,000 นะ
ถ้าเปิด ไปเรื่อย
น้ำพุอันนี้ราคาโหดมาก 2,600 บาท แต่คนบอกเยอะมากว่าแบบมันใช้ดีอะแต่เฮนเตะตาฐานอันเนี้ย ฐานเพชรคิด เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปอันนึงนะคะ อยากได้มานานแล้ว เพราะว่าเห็นคนรีวิวว่าแบบมันดีอะใช้แล้วเผื่อเอามาทำรีวิวต่อนะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษา มันน่าจะมีฟีเจอร์เยอะอะแต่รู้แค่ว่ามันสามารถจับได้ว่าน้องแมวกินน้ำตอนไหนอะไรเงี้ยผ่านแอป
เรามีรุ่นนี้10 อัน
จริงๆเฮนชอบใช้อันนี้มาก ล้างง่ายสุดๆ ทุกคนสนุกไหมโค้งสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวไปเดินอีกรอบนึงนะคะ หวังว่าคนที่ไม่ได้มาปีนี้จะดูแล้วก็พอแบบหายเหงาเนาะ ได้รู้ว่าแบบมีอะไรบ้างใหม่ๆเนาะ ไปเดินต่อค่ะ พี่ดัมโบโชว์หน้าหน่อยค่ะโอ้นี่ไงโชว์ละ หน้าเหมือนพี่โบไหม นี่ พามี่เขาออกอาหารเปียกใหม่ เนี่ยดูสิ Midnight Prey ได้ความเป็น mood and tone พิกกี้อยู่นะทุกคนว่าไหม เดี๋ยวเฮนว่าจะซื้อไปเพราะว่าแอบไปส่องส่วนผสมมาแล้วมันโอเคเลย เดี๋ยวเฮนจะซื้อ base ไก่ไปนะคะ มันแบ่งออกอ่ะมีพรามี่ Carnivore กับพรามี่ Midnight Prey นะคะ น่าจะมีความแตกต่างกันบ้างแหละ แต่เฮนอ่ะเล็งอันนี้ไว้ เพราะว่าเขาบอกค่าฟอสฟอรัสในเพจด้วยแหละ จริง ๆ อาหารเปียกน้องแมวทุกแบรนด์นะคะ ควรที่จะสามารถบอกได้ว่าฟอสฟอรัสในอาหารมีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเฮนจะเอา Chicken with Quail Egg นะคะ เป็นไก่กับไข่นกกระทากล่องหนึ่ง ไก่อันนี้กล่องหนึ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อมูส แล้วก็จะเอาอันนี้กล่องหนึ่ง เอาไปลอง เพราะว่ามันยังไม่แน่ใจว่าออนไลน์มีขายไหมอ่ะตอนเนี้ยโหลละ 299 ซองละ 29 บาทราคาโอเคเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเหรอคะ ไอ้ที่เป็นรูปลูกแมว
อันนี้เป็นนมค่ะ
อ๋อนม
นำเข้าจาก
แล้วก็อันนี้คือเหมือนไว้เล่นกับเขาเหรอคะ เหมือนหมุนหมุนหมุนใช่ปะ
อันนี้เป็น lead ball นะคะ ให้เขาใส่นมแมวเลียหรือน้ำอะค่ะให้เขาเลีย
อ๋อ
ใช่มันจะลดการกระเด็นนะคะ
ลองดูดิ
เพราะว่ามันจะมีขอบตรงเนี้ย
อ๋อ แล้วก็ถอดล้างออกได้หมดเลยไหมคะ
ได้ค่ะ ก็คือเราใส่ไปในนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เหลือ171 บาทค่ะ
โอเค อันนี้หยิบได้เลยไหมคะพี่ อ๋อ อันนี้จะเป็นอาหารเปียกนะคะ ที่มาจากประเทศไต้หวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เฮนเคยซื้อแล้วตั้งแต่งาน Pet Expo ปีที่แล้วน้องก็คืออร่อยดีนะคะ ก็เลยมาซื้ออีกนะคะ24กระป๋อง น้องแมวตัวเมียชอบมาก มันจะเป็นเนื้อแบบ มูสมูสอะไรอย่างนี้ เป็น Complete and Balance นะคะ สามารถให้กินเป็นมื้อหลักได้
ตัวนี้เป็นธรรมชาติ 100%เลยด้วยค่ะ
นี่ จริงๆมีของอย่างอื่นด้วยนะ พวกคอน
เดี๋ยววันนี้แถมเป็นโยเกิร์ตกับโปรไบโอติก3แพ็คเลยนะคะในงาน
โอเคขอบคุณค่ะได้ขนมแมวเลียแถมมาด้วย
ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกแบบน้ำต้องเขย่าก่อนกินนะคะอันนี้แมวเลีย
อ๋อเขย่าก่อนเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ
2280
เป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายดวงดีค่ะ
ไม่ดีทั้งคู่ เขาให้จับฉลากเราก็จับ นี่
หมดแล้วนะ
ได้อะไรมั่งอะ
ขอบคุณค่ะ อาหารหนึ่งกระป๋อง
โอเค อาหารหนึ่งกระป๋อง ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย ทุกคน กลับบ้านแล้วนะคะ เห็นว่าวันนี้น่าจะซื้อของไม่เยอะเท่าไหร่คิดว่านะ
โอ้
ก็
หนักมาก
<laughs> หนักมาก หวังว่าจะสวัสดีค่ะครูไม่มา หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เอาไว้ด้วยนะ มีช่องทางอื่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย